ตอนนี้ก็จากบ้านไปแล้วครับ ไปที่สวนบ้านดอกไม้ครับ ไปถาง พื้นที่กันนะครับ ก็ ไปแบบไร้ทิศทางครับเหนื่อยมากครับจากการปลูกมัน วันนี้ก็ไปดูงานของ ลูกน้องครับ ที่ทำเอาไว้นะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับก่อนเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง ถึงจะผ่านไม่ได้ครับอุปสรรคต่างๆนะ แถวนี้มีปลูกมันเนี่ยนะเชิญ
นั่นเด้
ต้นสูงปานนี้เลยวะ อันนี้อีกจิกเดือนว่าผู้ใด
บ่รู้เด้อ <coughs> ก็สิส่ำกับลานตัว หมายถึงว่าขนาดมันก็น่าจะส่ำกับลานตัว